สอนไปมารยาทของการอยู่ในห้องเรียนมีกี่ข้อครับ
สี่ข้อ
ตอบพร้อมๆกัน
สี่ข้อ
อ่าสี่ข้อ ข้อที่หนึ่งบังซุนฟากอต
ข้อที่หนึ่งต้องกล่าวอิสลาม
กล่าวสลามลูก
กล่าวสลาม
ข้อที่สอง
จะต้องจะต้องขออนุญาตคุณครู
ข้อที่สาม
จะต้องเป็นจะต้องจะต้องห้ามเล่นห้ามซน
ข้อที่สี่ครับ
จะต้องเป็นระเบียบ
อ่ามาชาอัลลอฮ์บังซุนฟากอตเก่งมาก
ต้องเป็นระเบียบ
เอาบังบัสรีข้อที่หนึ่งลูก
ต้องกล่าวสลาม
อ่า ข้อที่สอง
ต้องบอกคุณครู
ข้อที่สามครับ
ต้องห้ามสนห้ามเล่น
ข้อที่สี่ครับ
ต้องเป็นระเบียบ
มาชาอัลลอฮ์เก่งครับ บังบัสรีบังนาอิฟครับ ข้อที่หนึ่งลูก คุณครูบอกว่า
ต้องกล่าวอิสลาม
ต้องกล่าวสลามนะลูกนะ
อิสลาม
อ่า ข้อที่สองครับ ที่สองคืออะไรครับ
ไป ไปไหน
ต้องขออะไรครับ
อนุญาตคุณครูเอ้ยอย่าเคาะอย่าเคาะ
อ่า ขออนุญาตคุณครูข้อที่สามครับ
ขอโทษไม่ไม่เล่นไม่สน
นะมาชาอัลลอฮ์ข้อที่สี่ครับลูก
จะดีเล่น อุมี่อุมี่จะดีเล่น
ข้อที่สี่ครับ
โอ้ยร้อนจริงๆ
ข้อที่สี่อะไรครับ บังนาอิบ
ต้องเป็นระเบียบ
ต้องเป็นระเบียบมาชาอัลลอฮ์เก่งมาก อ้าวหนู